สวัสดีครับ คลิปนี้จะพามาติดมุ้งกันยุงนะครับ ตัวนี้สั่งมาจากช็อปออนไลน์ Lazada จะบอกว่า DIY อะไรสักอย่าง ตัวนี้ไม่ตัวไม่กี่บาทครับ ใครอยากติดก็ จะลองผมลองติดให้ดูนะครับ ก็จะติดตาม บานประตูเลย พอดียุงมันเข้ากลางคืนเปิดไม่ได้ อยากเปิดระบายอากาศก็เปิดไม่ได้กลัวยุง เรามาแกะแกะแกะถุงก่อนแล้วกัน ก็จะเป็นเหมือนผ้านะครับ เป็นตะข่าย บางๆ ก็จะมีกาวกาวตีนตุ๊กแก กาวตีนตุ๊กแกนี่ก็จะติดตามวงกบไปเลยนะครับ ติดรอบวงกบ แล้วก็จะเอาตัวนี้แปะทีหลัง โอเค เดี๋ยวเราไปติดตั้งกันเลยนะครับ ผ้าชุบน้ำนะครับ เช็ดให้สะอาด อ๋อไม่อยู่ อ่ะเช็ดทำความสะอาดก่อนจะติดกาวนะครับ
ไอไอความสูงคอมเพรสเซอร์ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยว ตั้งน่ะสั่งในเน็ตของไฮเออร์น่ะ
เออ ไอเห็นอยู่
แต่บอแฟนจริงๆนะ ไฮเออร์เฮ็ดทุกอย่างคือกันน่ะโทรทัศน์ แบบไอ้พวกเครื่องให้โปรส่วนลดอะไรเยอะๆก็จะตั้งไงแล้วก็มีช่องแช่
ไอ้ว่าไอ้ยุ
เป็นไฟความถี่ในการเปิด
บวก
อีกล็อตนึงเดียว เดี๋ยวจะฝั่งนี้
ผมบนต้องถึงไง
อืม
ได้ไหม
ได้ ที่เป็นเอาตะเข็บเป็นเกณฑ์ เอ้ยเอาเอาขอบหน้าต่างลืมไปว่ามันจำเป็น มีตุ๊กแกเป็นเกณฑ์ได้อยู่
ห้องอาร์มมันเต้าหลุดยัง
เอาถึงก็ประมาณพอ
ไล่หนีไป จะบอก ห่างเรากันใจว่าจะ
ตอนนั้นทุเรียนปู่ตายก่อน ปู่ไม่ได้เสียดายเลยนะแต่ว่ามัน ได้กี่ตัวแล้วสามแล้วบอก ไม่รู้เลย เนี่ยก็เก็บขอบเอาเนาะ
เรียบร้อยครับ เก็บรายละเอียดก็จบละ
โอ้กองฝุ่นได้ด้วยนะนี่ถือว่าฝุ่นประมาณนึงด้วยนี่ใหญ่ไม่เข้าเลย